สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยา อัฏฏะวัชระ ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระนาฏศิลป์ โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ค่ะ ในวันนี้จะมานำเสนอการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่ส่งผลต่อสมรรถนะของนักเรียน โดยนวัตกรรมที่จะนำเสนอคือการพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์วิชาศิลปศึกษา ห้า สาระนาฏศิลป์ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพื่อฝึกทักษะปฏิบัติโดยใช้ห้องเรียนกลับด้าน Flip Classroom ค่ะ จากสถานการณ์โรค การเปลี่ยนแปลงด้านสังคม และเทคโนโลยี ระบบการศึกษาจึงต้องมีการพัฒนาเพื่อให้สอดคล้องกับสภาวะความเป็นจริง ทั้งครูและนักเรียนจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการการเรียนการสอน เพื่อมุ่งไปสู่ผลสัมฤทธิ์ตามทักษะการเรียนรู้ โดยผู้เรียนมีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างต่อเนื่อง และแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นครูผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียนนะคะ ต่างก็มีการปรับตัวและเตรียมทักษะเพื่อรับมือกับแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบใหม่อย่างท่วงที ดิฉันผู้เสนอผลงานจึงมีแนวคิดในการออกแบบนวัตกรรม เพื่อพัฒนาสื่อการเรียนรู้ Active Learning เพื่อส่งผลต่อทัศนะของนักเรียน ในรายวิชาศิลปศึกษา ห้า สาระนาฏศิลป์ จึงใช้การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจเนื้อหาและเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้ค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ศิลปะของผู้เรียน สอง บูรณาการเทคโนโลยีที่สามารถถ่ายทอดการเรียนการสอนได้อย่างเข้าใจ และสามารถเปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมและแสดงศักยภาพในการเรียนการสอนในรายวิชาศิลปศึกษา ห้า สาระนาฏศิลป์ค่ะ ขั้นตอนในการสร้างนวัตกรรม ผู้สร้างได้เลือกรูปแบบกระบวนการดำเนินงาน เอดดี้ Model ในการพัฒนานวัตกรรมซึ่งมีอยู่ ห้า ขั้นตอนค่ะ หนึ่ง ศึกษาหลักสูตรหลักการแนวคิดทฤษฎีและการใช้กระบวนการ สอง ออกแบบระบุเป้าหมายกระบวนการและเครื่องมือการจัดการเรียนการสอน สาม พัฒนานวัตกรรมเลือกเครื่องมือหรือแพลตฟอร์มที่ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ง่าย เช่น Facebook ไลน์ และ YouTube สี่ การนำไปใช้ นำสื่อการสอนที่พัฒนาขึ้นไปใช้กับผู้เรียน และขั้นตอนสุดท้าย การวัดและประเมินผลจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และความพึงพอใจในรายวิชาศิลปศึกษา ห้า ค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ และหาความรู้ด้วยตนเอง กระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ สอง นักเรียนมีความพึงพอใจในการเรียนรู้ เข้าใจเนื้อหาและกล้าแสดงออก สาม นักเรียนมีความสามารถในการแสดงนาฏศิลป์ส่งผลให้ผลงานการแสดงของนักเรียนสูงขึ้น และเป็นที่ยอมรับจากชุมชนและบุคคลทั่วไปค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ